สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือหรือมจพ.เปิดศูนย์การเรียนเป็นเลิศทางวิชาการ ที เอฟ ไอ ไอ Schneider Electric Center of Excellence แห่งแรกในประเทศไทยค่ะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรวุฒิบุญยโสพล นายกสภามหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชาติเสี่ยงฉิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เป็นประธานกล่าวเปิดศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการ ที เอฟ ไอ ไอ Schneider Electric Center of Excellence โดยได้รับเกียรติจากนายชองโครบวงเวิร์ฟ เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย พร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมแสดงความยินดี สำหรับศูนย์ดังกล่าวเกิดขึ้นเป็นความร่วมมือระหว่างมจพ.และบริษัท Schneider Thailand เป็นหน่วยงานของสถาบันนวัตกรรมไทยฝรั่งเศส ในระยะแรกของการดำเนินงานด้านอุตสาหกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ระบบควบคุมอัตโนมัติและพลังงานทดแทนสมัยใหม่นับเป็นก้าวสำคัญในการเดินหน้าสู่ความเป็นเลิศด้านอุตสาหกรรม เพื่อพัฒนานักศึกษาคณาจารย์ ในสถาบันอุดมศึกษาและอาชีวศึกษา ทั้งภาครัฐและเอกชน และบุคลากรในภาคอุตสาหกรรม ผลิตกำลังคนให้มีความเชี่ยวชาญในระบบควบคุมอัตโนมัติในงานอุตสาหกรรม ระบบการควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบการจัดการพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากนั้นคณะผู้บริหารได้นำชมการสาธิตการบรรยายถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมหลากหลายสำหรับอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัล เช่น ไอ โอ ที Smart Control Panel และ Cobot ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ผู้ช่วยในการทำงานที่มีประสิทธิภาพเป็นต้น รวมถึงการดำเนินงานสถาบันนวัตกรรมไทยฝรั่งเศส และสำนักวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดฝึกอบรมให้กับคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และฝึกอบรมหลักสูตรวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ให้กับวิทยาลัยเทคนิค และวิทยาลัยการอาชีพในสังกัดสอส จำนวน สิบสาม แห่งทั่วประเทศ
ก็เป็นการเปิดศูนย์นะครับความร่วมมือระหว่างบริษัทชไนเดอร์กับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับโดยได้รับเกียรติจากท่านเอกอัครราชทูตของทางฝรั่งเศสนะครับมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับซึ่งโครงการนี้ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยกับทางบริษัทชไนเดอร์นะครับในการที่ นำเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับจากภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับมาบูรณาการกับการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยทางด้านพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่จะ
อธิการมองกล้องนะ
สร้างหลักสูตรนะครับการเรียนการสอนเนี่ยเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านี้นะครับให้สู่นักศึกษาสู่ภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับก็ที่เราจะเน้นก็คือในเรื่องของระบบควบคุมนะครับอัตโนมัติที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาอย่างด้านหลังผมเนี่ย ไอ โอ ที นะซึ่งเป็นระบบของระบบสารสนเทศนะครับดิจิทัลที่เป็นเข้ามานะในประมวลข้อมูลที่ควบคุมนะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเราก็สร้างหลักสูตรนะครับเพื่อ จะนำหลักสูตรเหล่านี้นะครับเข้าไปถ่ายทอดให้นิสิตนักศึกษานะครับโดยเฉพาะทางอาชีวศึกษาเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเราก็มีความร่วมมือที่จะอบรมครูอาชีวะนะครับเป็นหลักนะนะครับแล้วก็นำองค์ความรู้เหล่านี้นะครับไปกระจายสู่นักศึกษาที่เรียนระดับอาชีวะในส่วนของมหาวิทยาลัยนี่นะครับเราก็มีการอัปเกรดเครื่องมือนะโดยผ่านบริษัทชไนเดอร์นะครับเราก็มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะพัฒนาอุปกรณ์เหล่านี้นะครับให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่องโดยได้รับการสนับสนุนจากทางบริษัทชไนเดอร์ซึ่งมาอัปเกรดในเรื่องของครุภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่เกี่ยวข้องในการที่เป็นระบบที่จะพัฒนานะครับควบคุมในเรื่องของเอ่อ automation นะครับที่จะเข้ามาในในยุคงานในในอนาคตนะครับ
ก็สถาบันนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศสเนี่ยครับก็คือเป้าหมายเลยเราต้องการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่โดยเฉพาะเทคโนโลยีจากประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาถ่ายทอดให้กับอุตสาหกรรมในประเทศไทยนะครับแล้วหน่วยงานของเราเนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่อยู่ในมหาวิทยาลัยดังนั้นในการพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะเป็นความร่วมมือจากหลายคณะนะครับที่เอาเทคโนโลยีพวกนี้ไปใช้ส่วนอาชีวะเองเนี่ยก็จะเป็น partner สำคัญเลยเพราะ ในอาชีวะเนี่ยก็จะมีบุคลากรทั้งครูอาชีวะแล้วก็นักศึกษาอาชีวะเนี่ยจำนวนมากนะครับ อย่างของสถาบันอาชีวะเนี่ยมี โรงเรียนอยู่ในสังกัดเนี่ยสี่ร้อยกว่าแห่งนะครับก็จะใช้ศูนย์แห่งนี้เนี่ยร่วมกับศูนย์ที่ตั้งขึ้นนะครับเป็น Training Center ของที่อาชีวะเองเนี่ยในการทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านพลังงานสมัยใหม่ตรงนี้นะครับได้ได้อย่างกว้างขวางมากขึ้นครับ